สวัสดีครับ ตกปลากับ ที เค พี ฟิชชิ่ง นะครับ วันนี้นะครับภูมิใจเสนอ คันนะครับ เป็นคัน ตกหมึก 1 คัน และคันสปินตีเหยื่อปลอม 1 คันนะครับจะเป็นค่ายอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับทำไมถึงต้องเอามารีวิว เป็นเพราะว่า คันที่ได้มาเนี่ย ตอนนี้ มันเป็นราคาที่ ไม่สูงมากก็คือ ลดจากราคาจริงลงมานะครับ พอสมควรเนื่องจากว่าที่เอามาเนี่ย หนึ่งเลยเนี่ยผมเชื่อว่าร้านตกปลาหลายๆเจ้าเนี่ยโดนพิษโควิดเล่นงานนะครับ แม้กระทั่ง ร้านค้าอื่นๆ ไม่จำเป็นต้องเกี่ยวกับวงการตกปลานะ เป็นร้านค้าอื่น เพราะว่าวงการตกปลาเนี่ยผมมองเลยว่า เหมือนวงการของเล่น คือเป็นของสินค้าฟุ่มเฟือยนะครับ ไม่ได้ นำไปใช้ในลักษณะเหมือนกับเป็นการ เขาเรียกอะไรอุตสาหกรรม หรือว่าเป็นลักษณะที่ว่า ประมงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะว่าอย่างพวก คนหาปลาเป็นอาชีพเนี่ยเขาก็จะใช้แหใช้อวนกัน แต่เราเนี่ย การตกปลาเป็นการบางคนก็เป็นการพักผ่อนนะครับ บางคนก็หารายได้ก็มีนะครับ แต่ว่า จริงๆแล้วการตกปลาแบบหารายได้เนี่ยผมมองว่ามันเป็นส่วนน้อยนะครับ มันอาจจะไม่มากเท่านะครับ อย่างตัวผมเองเนี่ยการตกปลาของผมเนี่ย หลังจากที่ ทำร้านมาในช่วงประมาณ 5 ปีหลังนะครับ ร้านเนี่ยเปิดมาเป็น 10 กว่าปีแล้วนะครับ แต่ว่า 5 ปีหลังเนี่ยมีความรู้สึกเลยว่าตัวเองเนี่ยมีเวลาตกปลาน้อยลง เพราะนั้นเนี่ย วันนี้ก็เลยมาแนะนำคันเบ็ดที่ อยู่ในวงเงินหรือว่าความคุ้มค่าเนี่ยไม่เกิน ช่วงระหว่าง 2,000 ถึง 3,000 บาท คือลดลงมาจากราคาจริงนะครับเดี๋ยวเรามาชมกันก่อน ผมจะแนะนำค่ายแรกก่อนเลยนะครับ เป็นค่าย แบรนด์เนี้ยมีมานานแล้วนะครับ แต่ว่าผมไปสะดุดตากับช่วงหลังๆเนี่ยผมจะไปสะดุดตากับคัน ที่เขา เอามาขายหรือว่ามานำเสนอที่บริษัทนะครับ คือสัมผัสแรกที่ผมจับเนี่ยผมบอกเลยว่าเบามากนะครับ เป็นคัน แบเน็ก เลซิม่านะครับคอมพาสนะครับ ซึ่งคันนี้ จริงๆแล้วเนี่ยออกมาทั้ง เนี่ยครับจริงๆแล้วเนี่ยออกมาทั้ง bait และ spin แต่ว่าคัน bait เนี่ย weight เขาจะแข็งก็คือ weight 10-20 นะครับส่วน spin เนี่ยผมมองว่า weight เนี้ยมันเป็น weight มหาชนคือเป็น weight คุมๆหน่อยนึงก็คือเป็น weight อยู่ที่64นะครับคือเหมาะกับงานอะไรบ้างนะครับ ตีเหยื่อปลอมทั่วไปได้หมดเลย ช่อน กระพง กระพงวัง กระพง บุฟเฟ่นะครับ ปลากอ เหยื่อปักนะครับหรือแม้กระทั่ง ปลาน้ำเช้านะครับ แล้วก็กระสูบแม่น้ำนะครับช่อนคลองนะครับได้เพราะว่า weight เขาจะอยู่64นะครับ weight 64แต่เป็นเท่าที่ผมจับดูนะมันจะเป็น blank ที่ตึงมากนะครับตึงมากคือ เดี๋ยวเรามาดูเนี่ยครับเป็น Branex Resima Compass นะครับเนี่ยครับ ตัวเนี้ย blank ตึงมากนะครับคือและเบามากเบาประเภทที่ว่าหนักแค่95 กรัมนะครับราคาเปิดตัวที่บริษัทคือ 4,800 บาทนะครับแต่ว่าราคาขายจริงที่ร้านเนี่ย จะ drop ลงมาไม่ถึงกับราคาบริษัทนะครับ แต่ณปัจจุบันเนี่ยที่เอามานำเสนอเนี่ยราคาจะอยู่ประมาณ 2,000 ต้นๆเท่านั้นเองซึ่งราคา 2,000 ต้นๆเนี่ยประกอบกับอะไรบ้างทำไมผมถึงสนใจคันนี้นะครับ หนึ่งเลยนะครับสิ่งที่ให้มาเลยก็คือ blank นะครับ blank จะเป็นลายผ้านะครับลายผ้า ที่โคนคันนะครับยาวไปถึงไกด์ตัวล่างสุดนะครับ ส่วนตัวบนตั้งแต่ blank ท่อนบนเนี่ยขึ้นไปนะครับ จะเป็น spiral เนี่ยนะครับจะเป็น spiral นะครับ แล้วก็วัสดุประกอบคัน ใช้ฟูจิทั้งหมดนะครับ receipt เป็นฟูจิเบอร์16นะครับติดเพจเลซิม่านะครับ เนี่ยครับสวยงามเป็นเพจเลยนะครับเป็นเพจแล้วก็ foregrip เป็น foregrip แต่งนะครับ foregrip ปอกแล้วก็ใส่ ปอกอลูแต่งแล้วก็บวกเข้าไปกับก๊อก อัดนะครับอีกส่วนหนึ่งผมดูแล้วมันมีเขาเรียกว่างานมีดีไซน์นะครับผมแล้วก็ ถัดลงมาเลยก็เป็นแหวนแต่งแล้วก็จะเป็น knob EVA ด้านล่างนะครับแล้วก็จะมีแหวนแต่งที่ตูดคัน นะครับผมแล้วก็ตูดคัน ไม่ได้ล้นๆตูดคันเนี่ยจะเป็นงาน custom นะครับดูนะครับตัวเนี้ยผมไม่แน่ใจว่าเห็นหรือเปล่านะก็จะเป็นยิงเลเซอร์ Compass มาแล้วก็จะมีตัวอักษรที่วงอยู่เนี่ยนะครับจะมีตัวอักษรเล็กๆๆนะครับคือ การเก็บงานเนี่ย ผมชอบนะครับคือเก็บงานละเอียด คือสมก็เป็นงาน custom นะครับแล้วก็มีแหวนข้างบนนะครับผมส่วนตัว receipt เนี่ย ไม่ได้ทำสีมานะครับก็จะเป็นสีดำด้านๆนะครับ แล้วก็ที่โคนคันเนี่ย จะเขียนว่า Finest Edition นะครับก็แสดงว่าคันนี้เหมาะกับพวกงาน Finest แต่จริงๆแล้วมันใช้ได้คุมผมว่างานปลาช่อนเนี่ยเหมาะมากนะ ปลายางเนี่ยปลากอเนี่ยพวก แบ็คโป3นิ้วพวก มาเชีย 2.8 นิ้วเนี่ยพวกนี้ผมว่าเหมาะหรือแม้กระทั่งปลั๊ก5เซน นะครับใครที่ชอบปลั๊กนะ แล้วก็กระดี่8กรัมเนี่ยผมว่ากำลังสวยเลยเพราะคันมันตึงครับตึงมากผมว่าปลากัดทีนี้สนั่นมือแน่นอน คันนี้ ผมบอกตรงว่าผมเก็บไว้ใช้เอง1คันนะครับ ส่วนไฮไลท์ของคันเนี่ย มันมาที่ไกด์ เนี่ยครับ ไกด์เป็น KR Concept นะครับแล้วก็วงเป็นซิกด้วยอ่ะดูเลยถ้าใครดูสีเป็นนะครับจะเห็นเลยว่าวงเป็นซิกเพราะนั้นเนี่ย สาย PE ทุกสายพันธุ์หรือแม้กระทั่ง สายโมโนเนี่ย ไกด์ตัวนี้ตอบโจทย์ได้ดีมากนะครับแล้วก็ ส่วนไกด์ที่ให้มาตลอดคันเนี่ยคือ8+1นะครับไกด์8ตัวแล้วก็บวก tip top 1ตัวนะครับ ไกด์เนี่ยจะออกแนวเป็นเนี่ยอย่างนี้ครับ KR ไกด์แล้วก็เป็นไมโครอันนี้ไล่ลงมาเนี่ยผมจะให้ดูนะครับไล่ลงมาแล้วก็ส่วน blank เนี่ยเห็นไหมครับ ไล่ลงมานะครับนี่ นะครับ น่าจะเห็นนะครับเห็นลางๆหน่อยก็ไม่เป็นไรแต่ว่าให้เพื่อนนักตกปลาสังเกตดูแล้วกันนะครับ ส่วน การเก็บงานนะครับ การเก็บงานเนี่ย ผมในฐานะที่บิ้วคันเป็นคนหนึ่งนะครับแต่ว่าจะไม่ได้ออกตัวว่าเป็นช่างบิ้วแล้วกันนะ ผมว่าการเก็บงานเนี่ยผ่านนะครับหนึ่งเลยน้ำยาไม่ล้นทะลัก ไปกองอยู่ที่ขาไกด์นะครับ คือ ความสุขุมในการเก็บงานเนี่ยถือว่าดีนะครับ เนี่ยครับ คือไม่ล้นไม่ปิ้นน้ำยาไม่มีแบบบางยี่ห้อเนี่ยผมเห็นนะ น้ำยาเข้าไปอุดอยู่แม้กระทั่งในรูไกด์เลยคือบางทีเนี่ยเวลาจะขายลูกค้าเนี่ยต้องหาไฟแช็กมาลนเพื่อที่ว่าให้น้ำยานิ่มแล้วก็ดันออกมานะครับ เพราะว่ามันเข้าไปอุดติดวงไกด์ร้อยสายไม่ได้นะครับ แล้วก็จะมีซองมาให้นะครับ ส่วนซองเนี่ยก็จะเป็นซองผ้าล่มนะครับผ้าเหมือนใช้ที่เขาใช้ทำล่มนะครับอย่างดีไม่ขาดง่ายไม่ก่อนง่ายนะครับแล้วก็เป็นเชือกผูกแล้วก็สกรีนก็สกรีนตามรุ่นมานะครับ สกรีนตามรุ่นมา เนี่ย เขาจะมีเล็กๆน้อยๆผมว่าการเก็บงานเขาอะ กับราคาที่เราได้ณปัจจุบันเนี่ยครับ ยาว6 ฟุต 6 เวท M นะครับ คือ อย่างที่ผมบอกคือว่าร้านผมอ่ะ ไม่ได้โดนการจ้างไม่ได้มีการจ้างของบริษัทเพราะนั้นการทำงานของผมมันอิสระมากนะครับอันไหนดีผมก็จะชมนะครับเพราะว่า ผมมองว่าผมก็เป็นผู้บริโภคคนหนึ่งนะครับผมผมว่า แล้วก็ อย่างเวทคัน ไม่ เนี่ยครับ เวทคันก็จะเป็น64นะครับที่บอกครอบคลุมก็คือว่า เหยื่อเนี่ย รองรับน้ำหนักตั้งแต่4กรัมถึง21กรัมนะครับผมความยาวอย่างที่บอกไปแล้วคือ6ฟุต6เวท M นะครับ แล้วก็จะเป็น medium action นะครับจะไม่ fast นะจะเป็น medium จะตึงๆหน่อย Full Micro Guide นะครับเขาบอกมาเลยนะครับเทคโนโลยี by b a n e x นะครับแล้วก็ผลิตที่ Korea นะครับไม่ใช่จีนนะครับตัวนี้ บิว ที่ เกาหลี นะครับ ไม่ใช่ญี่ปุ่นไม่ใช่จีนนะครับเป็นเกาหลีซึ่งผมมองแล้วว่า คือผมเชื่อว่าถ้าใครมาได้จับนะ จะชอบเหมือนผมอะ่ะคือการเว้าการเก็บเนี่ยตรงช่วงด้ามจับเนี่ยผมว่ามันกระชับมือสำหรับคนไทยนะครับไม่ได้อวยจนเกินไปนะครับแต่ว่า ของมันดีจริงนะครับเนี่ยของมันน่าใช้นะครับ เนี่ย ถ้าเห็นนะถ้าเห็นก็จะตีเนี่ยครับเป็นเกาหลีนะครับเป็น made in เกาหลี คือไม่รู้ว่า จะมีเหลือเยอะไหมนะครับเพราะว่าที่ได้มาเนี่ยก็มีแต่สปรินต์นะครับ เบสไม่ได้เลยไม่ได้มาเลยนะครับ จบไป1คันนะครับสำหรับเจ้า Branex Resima นะครับ Compass นะครับผมเดี๋ยวมาดูอีกคันหนึ่ง คันนี้ก็จะเป็นอีกแนวหนึ่งเลยก็จะเป็นแนว ทะเล นะครับแต่ว่าเป็นแนวอีกิเกมก็คือเกมตกหมึกหรือว่า shore game ด้วยนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า คันนี้เป็นของค่ายไหนนะครับเป็น เจ้า Shimano Speedmaster Type R นะครับตัวนี้ก็มีความพิเศษเหมือนกันนะครับทำไมถึงต้องเอามาทำ รีวิวนำเสนอให้เพื่อนนักตกปลาหรือว่าเพื่อนนักตกหมึกได้ชมกันนะครับ แบรนด์นี้เป็นแบรนด์ค่าย Shimano นะครับผมความยาว 8.3 ฟุตนะครับหรือ8ฟุต3นิ้วนั่นเองนะครับสิ่งที่ผมเห็นเอาที่ด้ามก่อนเลยนะครับ ด้ามเป็น EVA นะครับไม่ใช่ Hypalon นะครับ EVA เนี่ยจะแข็งนะครับแข็งแข็งนะครับไม่เหมือน Hypalon จะนิ่มๆนะครับ Hypalon เนี่ยเวลา มีปัญหาเรื่องหนูหรือว่าแมลงสาบแทะเนี่ยจะปัด shape ค่อนข้างยากนะครับ มันจะไม่ค่อยฟูนะครับส่วน EVA เนี่ย ปัด shape เนี่ย มันจะง่ายหน่อยแต่ว่าEVA มันก็จะลดน้อยลงอย่างกรณีที่ว่าเพื่อนนักตกปลาเนี่ยใช้คันที่เป็นด้าม EVA เนี่ย นะครับบางคนลืมล้างไม่ได้ล้างเนี่ยมันจะมีเมือกคาวปลาคาวหมึกเนี่ย พวกแมลงพวกนี้มันจะชอบนะครับแม้กระทั่งหนูนะครับ บางทีเราวางเผลอไว้เนี่ยถ้าบ้านใครมีพวกนี้อยู่เนี่ยมันมาแทะเดินเป็นเส้นเลยยังกระลายแทงเลยเพราะนั้นเนี่ย วิธีแก้เลยก็คือว่ากั้นสกอตเทปนะครับ กั้นสกอตเทปแล้วก็ถ้าเพื่อนนักตกปลาไม่มีเครื่องมือปัด shape ให้ใช้กระดาษทรายนะครับเบอร์ประมาณสักหยาบๆหน่อยก็คือ เบอร์180นะครับ200อันนี้แล้วแต่นะครับแต่เวลาผมปัดให้ลูกค้าเนี่ยผมจะมีเครื่องอยู่แล้วนะครับ อันนี้เป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆส่วนใครที่ไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นนะครับก็กลับมาก็ล้างซันไลเลยนะครับ ล้างซันไลใช้แปรงขนอ่อนขัดนะครับขัดเอาเมือกมันออกแค่นั้นเองนะครับตัวรีซีท ทำสีนะครับเป็นสี น้ำตาลเข้มนะครับหรือว่าออกแนวคล้ายๆเปลือกมังคุดนะครับ หรือถ้าดูอีกอย่างหนึ่งก็จะเหมือนกับเจ้ารอกสตาดิกCA4 ปี12มีรูไซส์เล็กๆนะครับ ส่วน foregrip ก็จะเป็นฟูจิเหมือนกันนะครับแล้วก็จะมีแหวนแต่งมีปลอกคาร์บอนเนี่ยครับตามนี้เลยนะครับแล้วก็จะใส่แหวนแต่งนะครับ ตัว blank เนี่ยท่อนล่างเนี่ย หรือถึงกับท่อนบนระหว่าง foregrip receipt เนี่ยนะครับ จะเป็นทำสีนะครับทำสีเคลือบนะครับเป็นสกรีน Speed Master นะครับ สวยงามนะครับผมตัวนี้ไม่มีตูดคันนะครับเป็น EVA ตัวท้ายซ้อร่องแล้วก็แถมสายรัดคันชิมาโน่มาให้2เส้นนะครับผม ส่วน blank ตัวบนนะครับตอนบนเนี่ยระหว่างตอนโลโก้ขึ้นไปนะครับก็จะสกรีนอีกิชอเลยแล้วก็จะทำ blank เป็นสี ดำด้านนะครับผม ส่วนข้อต่อจะเป็นลักษณะ ข้อต่อที่สอด blank อีกเส้นหนึ่งขึ้นมานะครับเป็น ลายผ้านะครับเนี่ยครับ ขัดด้านนะครับแล้วก็มีงาน พันลายแล้วก็เคลือบเงานะครับผม ตัว ไกด์ที่ให้มานะครับเป็นทรง KR เหมือนกันแต่ว่าเป็น Alconite นะครับไกด์ให้มาเป็น Alconite Ring นะครับก็คือ จริงๆแล้วเนี่ยในการ ตกปลาเนี่ยในเกมเหยื่อปลอมหรือว่าจะเป็นเกม ตกปลาแข่งปลาสวายเนี่ย จริงๆไกด์อัลคาไนท์เนี่ย เหลือๆแล้วนะครับในการส่งเหยื่อ หรือว่าในการรองรับสาย PE นะครับ ตัวนี้ก็จริงๆก็ได้แล้วนะครับ แต่ว่าระยะมันก็อาจจะ ไม่ลื่นเท่าซิกนะครับ อาจจะน้อยลงมาหน่อยหนึ่งแต่ ถ้ามองถึง ความคุ้มเงินแล้วก็สิ่งที่เขาให้เนี่ย ผมว่าก็โอเคนะกับคันราคาประมาณนี้นะครับ ส่วนท่อนบนนะครับ ก็จะมี mark เนี่ยครับ ตัวท่อนล่างจะมี mark จุดอยู่จุดหนึ่งเวลาเราใส่เนี่ย ใส่ท่อนบนเนี่ยครับ จะให้มันตรงกับ mark นะครับ มันจะมีจุด mark ไว้นะครับ ให้มันตรงกันนะครับ ให้มันตรงกระดูกคันนะครับผม แล้วก็จะมี สกรีนมานะครับ เป็น บอกความยาวนะครับ 8.3 ฟุตนะครับ แล้วก็เพื่อนนักตกปลาที่สงสัยว่าพี่ผมต่อแล้วมันไม่สนิทต่อแล้วมันไม่สุด คือจริงๆมันเป็นธรรมชาติของมัน เพราะว่าการต่อแบบนี้เขาเรียกการต่อสไตล์ญี่ปุ่นนะครับ เวลาเราใช้ไปสักพักหนึ่งเนี่ย มันจะมีการสึกหรอ พอมันสึกหรอมันก็จะลดลงมานะครับ เวลาลูกค้ามาซื้อคันที่ร้านเนี่ย ทุกคนจะ ถามบ่อยในกรณีที่ว่าเป็นนักตกปลามือใหม่นะครับ ส่วนนักตกปลามือเก่าก็จะรู้แล้วนะครับ คันนี้ น้ำหนักเนี่ย ไม่สูงนะครับ ไกด์ที่ให้ก็รวม tip top ก็ 2 4 6 8 10 ตัวนะครับ รวม tip top นะครับ แต่มีอยู่อย่างหนึ่ง ที่ผม ตินิดนึงอะครับ อันนี้ส่วนตัวนะ ส่วนตัว คือการพันด้ายของปลาย จะสีไม่เหมือนกับท่อนล่าง ท่อนล่างจะเป็น แดงดำ แต่ท่อนบนจะเป็น ดำล้วนนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ย ตรงช่วงข้อต่อที่2นะครับช่วงท่อนบนเนี่ย คือ อันเนี้ยผมทราบว่าเป็นดีไซน์แล้วก็เข้าใจเกม เพราะว่าเกมมันเกมปลาหมึก มันไม่ได้เกมหนักมาก แต่ว่า ถ้าเป็นไปได้นะ ผมว่านะ ถ้าเกิดเขาพันแล้วเคลือบมาสักหน่อยอ่ะ มันน่าจะดี คือ1คือความสวยงาม 2คือ ความแข็งแรงนะครับของคัน คือจริงๆแล้วมันก็ ไม่ได้เสียหายอะไรหรอกที่ไม่ได้พันมานะครับ เพราะว่า สมัยเนี้ย การพัฒนาการของ material ที่มาทำคันเบ็ดเนี่ยมันดีอยู่แล้วนะครับผมอย่างตัวเนี้ยมันเป็นกราไฟต์คาร์บอนนะครับ ที่สัมผัสดูและเคาะดูเนี่ย คันตึงดีนะครับตึงดีแล้วก็เก็บตัวไวนะครับผม น้ำหนักเบาน้ำหนักแค่112กรัมแค่นั้นเองนะครับหรือ1ขีดไก่12กรัมซึ่งผมถือว่าเบามากนะครับแล้วก็ช่วงจับเนี่ยค่อนข้างที่จะยาวตอบโจทย์ได้ดีกับ รอกขนาดตั้งแต่เบอร์ 1,000 ถึง C 3,000 นะครับคือ 1,000 2,000 2,500 หรือ C 3,000 เนี่ยผมว่าตอบโจทย์ได้ดีนะครับผมแล้วก็ ออปชันที่ให้มาก็ดีนะครับผมอย่างเช่นเนี่ยให้กล่องมานะครับให้กล่องมาแบบนี้เลยนะครับแล้วก็จะมีถุงคันให้มาอีกด้วย เนี่ยถุงคันแบบเป็นผ้าหนาๆเลยอย่างเงี้ยครับ สกรีนชิมาโน่ แล้วก็จะเป็น Speedmaster นะครับ อิกิชอเนี่ยครับแล้วก็จะมี แท็กมาให้ด้วยนะครับ ส่วนแหล่งผลิตตัวนี้จะเป็นจีนนะครับผมแต่ว่า เป็นจีนที่ QCD นะครับ การเก็บงานดีไม่ล้นนะครับการเคลือบไกด์มาก็ สวยทุกจุดนะครับไม่มีน้ำยาเยิ้มนะครับเพราะนั้นเนี่ย กับราคาที่ลงมานะครับ ผมเชื่อว่า มันตอบโจทย์ กับเพื่อนนักตกปลา ที่สภาวะเศรษฐกิจอย่างเงี้ยมองหาคันใหม่ ที่ไปประจำการแทนคันเก่านะครับกับราคาที่ เป็นมิตรกับเงินในกระเป๋าของครอบครัวสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วนะหรือเป็นมิตรกับเงินในกระเป๋าหนุ่มโสดที่ชอบเกมกีฬาแบบนี้นะครับ ราคาก็อยู่ 2,000 นิดๆนะครับไม่แพงตัวนี้แล้วแต่ร้านนะที่ผมไม่บอกราคาเจาะจงเนี่ยคือแล้วแต่ร้านค้าที่ขายเพราะว่าผมเคยเจอบางร้านขาย 3,000 กว่าก็มี นะครับบางร้านขาย 2,000 กลางๆบางร้านขาย 2,000 ปลายๆอันนี้มันจะไม่เหมือนกันนะครับเพราะนั้นเนี่ย คือ ผมไปบอกฟันธงไม่ได้นะครับแต่ว่า ถ้าจะรู้ราคา ต้องไปดูที่ Facebook ผมนะครับผมจะบอกราคาหน้า Facebook หน้าเพจเลย ที เค พี ฟิชชิ่ง ดอนเมืองนะครับ ถ้าเป็นเพจเนี่ยให้พิมพ์ภาษาอังกฤษ ที เค พี ฟิชชิ่ง นะครับมันจะเป็นเพจขึ้นมาแต่ถ้าเป็น Facebook ส่วนตัวก็จะพิมพ์ว่า ภาษาไทย ทอ ET เว้นวรรค คอ AK แล้วก็เว้นวรรค พอ EP แล้วก็เว้นวรรค Fishing เป็นภาษาไทยนะครับอันนี้จะเป็น เฟซหลักส่วนเฟซสำรองเนี่ยจะเป็นภาษาไทยเหมือนกันแล้วก็ตัวติดกันนะครับID Line เบอร์โทรร้านก็ 0619498239 นะครับยินดีให้คำปรึกษานะครับกับเพื่อนนักตกปลามือใหม่นะครับส่วนมือเก่าก็ แลกเปลี่ยนประสบการณ์กันครับผมไม่ได้เป็นคนเก่งนะครับแต่ว่า ตกปลาเป็นนะครับ มีความเข้าใจในอุปกรณ์นะครับเมื่อก่อนก็เป็นนักอ่าน เยอะเหมือนกันนะครับแล้วก็เป็น นักทดลองนะครับนักทดลองก็คือเปลี่ยนการตกปลาไปหลายๆรูปแบบนะครับแต่ อีกแบบหนึ่งก็รอผมแก่ไปหน่อยหนึ่งก็คือชิงหลิวนะครับอันนี้เป็นสิ่งสุดท้ายที่ผมเลือกอย่างที่ผมบอกคือว่าการตกปลาของแต่ละคนเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะครับแม้กระทั่ง บางคนเนี่ยอาจจะ มาปุ๊บก็ตีเหยื่อปลอมเลยไม่เคยตกหน้าดินเลยก็มีนะครับแล้วก็ ยาวไปถึงกับการใช้อุปกรณ์เหมือนกันนะครับอันนี้คือการนำเสนอ การใช้ อุปกรณ์แล้วก็รอกนะครับ อย่างคันแรกเลยก็คือแบรนด์เน็กเนี่ย ก็เหมาะกับรอกเบอร์ 1000 เบอร์ 2000 หรือว่าเบอร์ C 2000 นะครับก็เต็มที่ผมให้นะคือเบอร์ 2500 นะครับกับรอกนะครับ ส่วนเจ้า Speed Master นี่ก็เหมือนกันนะครับ เหมาะกับ เอาความเหมาะสมนะเอาความเหมาะสมเลยจริงๆ Speed Master เนี่ยน่าจะเหมาะกับตั้งแต่เบอร์ C 2500 ขึ้นไปนะครับ C 2500 ถึง C 3000 นะครับ คือมันไม่มีอะไรตายตัว นะครับถ้าถามว่า อุปกรณ์ของเรา ความชอบของเรา มันไม่ผิด ผมเคยเห็นลูกค้า เข้ามาซื้อคันเบส แต่ไปใส่กับรอกสปิน นะครับคือเอารอกมาด้วยแล้วก็มาซื้อผมถามว่า พี่อันนี้มันน่าจะเหมาะกับเบสเขาบอกว่าเขาชอบเขาซื้อไปเขาไปตัด เขี้ยวเกี่ยวนิ้วออกนะครับเขาบอกว่าไกด์มันเยอะดีเขาชอบ อันนี้เราไม่ว่ากันเพราะว่ามันไม่มีอะไรผิดครับ มันอยู่ที่เราครับเงินเราอุปกรณ์เราแต่ว่าสิ่งที่ผมให้ได้ก็คือว่า ทฤษฎีความเหมาะสมนะครับอย่างตัวผมเองก็มีบางที เอา คันเล็ก ไปใส่กับรอกเบอร์ใหญ่นะครับคันอย่างเรดิโอเล็กๆไปใส่กับรอกเบอร์ 4,000 ไปอัดสวายอะไรอย่างเงี้ยครับคือ มันก็มีครับคือมันเป็นความสนุกตกปลาให้มันสนุกครับไม่ต้องไปเครียดอะไรกับมันมากนะครับแล้วก็ใช้อุปกรณ์ก็ตามกำลังเรานะครับท่านมีมากเพื่อนนักตกปลามีมากก็ซื้อเลยหมื่นสองหมื่นซื้อไปเลยไม่มีใครว่า เรามีน้อยเราก็ใช้ตามงบเรานะครับอย่างผมแค่โชคดีเท่านั้นเองที่ผมทำร้านตกปลานะครับแล้วก็ได้มีโอกาสหยิบใช้นะครับอุปกรณ์ในหลายๆราคานะครับมันก็เลยทำให้ มาตอบโจทย์เพื่อนนักตกปลาได้นะครับผม วันนี้ แนะนำ2ตัวฝากไว้เลย เจ้า แบเน็กนะครับ เรซิมาคอมพาสนะครับแล้วก็เจ้า ชิมาโน่ สปีดมาสเตอร์นะครับอีกีเกมนะครับผมไม่มีค่ายก็เลยสบายนะครับนำเสนอได้ทุกอย่างนะครับ ส่วนผลิตภัณฑ์ที่ร้านนะครับก็ Vintage Cock Cover นะครับขอบคุณเพื่อนๆนักตกปลาทุกท่านเลยที่สั่งซื้อกันมาเรื่อยๆนะครับ การใช้งานง่ายเหมือนปอกกล้วยเข้าปากนะครับแล้วก็เหมาะกับ คันฟลายคันเหยื่อปลอมนะครับแล้วก็ คันที่ต้องการ การจับด้ามในเซนส์สัมผัสที่ ไม่ทิ้งรูปแบบเดิมไปนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ เจ้า Metal Cleaner อุปกรณ์ทำความสะอาดไกด์ทำความสะอาดรอกนะครับ หลังจากเล่นน้ำเค็มแล้วเนี่ยแกะลอกออกมาเนี่ยลูกปืนเนี่ยทุกตัวเนี่ยเราล้างด้วย Metal Cleaner หรือแม้กระทั่งว่าเราฉีดไล่ไอเค็มออกนะครับผม ส่วนคลิปหน้าเนี่ย จะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยว ติดตามกันดูนะครับเพราะว่าคลิปนี้จริงๆแล้วเนี่ย คือผมทำไว้ นะครับแล้วก็ ไม่รู้ว่าจะออกอากาศเมื่อไหร่นะครับเลยไม่ได้ตั้งชื่อ EP ไว้นะครับ วันนี้ลากันไปเพียงเท่านี้ครับขอบคุณที่ติดตาม ที เค พี ฟิชชิ่ง ดอนเมืองนะครับสนใจสั่งซื้อสินค้าโทร ID 0619498239 นะครับขอบคุณเพื่อนนักตกปลาที่ชมนะครับ ขอบคุณเพื่อนนักตกปลาที่กดไลค์กดแชร์ให้กับช่องเรานะครับผม ต้องขอบคุณมากๆนะครับสำหรับ FC ทุกคนนะครับที่ ทักมานะครับแล้วก็แวะเวียนมาหาที่ร้านร้านผมเป็นร้านที่ไม่ได้ใหญ่โตอะไรมากนะครับแล้วแต่ว่า ผม ขายความเป็นตัวเองนะครับ วันนี้ลาเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
ค่ะ